ผลงานการคัดสรรรางวัล หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการจัดการเรียนรู้ การขับเคลื่อนหลักสูตรเชื่อมโยง ซี แอล ซี สู่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเชิงบริบท ในรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี Model โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี โรงเรียนโชคเพชรพิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์
เพื่อสืบสานต่อพระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในด้านการศึกษาว่าด้วยการมีงานทำ มีอาชีพ ต้องให้เด็กรักงาน สู้งาน ทำงานจนสำเร็จ สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัว
และเพื่อพัฒนารูปแบบการขับเคลื่อนหลักสูตรเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนโชคเพชรพิทยา ในรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี Model โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ซึ่งกลุ่มเป้าหมายในการดำเนินการได้แก่ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนทุกคน โดยได้ดำเนินการจับคู่สถานศึกษา คู่พัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง Matching ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ ประกอบด้วยผู้บริหาร ครู และนักเรียนที่เข้าร่วมการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา เป็นกลุ่มเป้าหมายนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสองห้า ของกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด ซึ่งได้นำแนวคิดทฤษฎีเชิงระบบ System Theory มาใช้ในการออกแบบพัฒนานวัตกรรม และนำแนวคิดกระบวนการบริหารด้วยวงจรคุณภาพ Deming พี ดี ซี เอ มาพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่องให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยมีขั้นตอนในการดำเนินงาน สี่ ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง Plan การวางแผนการดำเนินงาน ศึกษา วิเคราะห์ บริบทของพื้นที่โรงเรียนโชคเพชรพิทยา ต่อความต้องการในการจัดการศึกษาการพัฒนาหลักสูตรขั้นพื้นฐาน ที่เชื่อมโยงกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ผ่านการ สวอต การดำเนินการวิเคราะห์ และรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการ ประชุม ชี้แจง สร้างความเข้าใจกำหนดทิศทาง วิเคราะห์บทบาท รูปแบบในการพัฒนานวัตกรรมหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ขั้นที่สอง ดู การลงมือปฏิบัติ ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การรวมกลุ่ม พี แอล ซี สร้างทีมครู Team Formation รวมกลุ่ม สร้างทีมครูผู้สอนเพื่อสร้างกลุ่ม พี แอล ซี สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่อให้เกิดการร่วมมือ รวมพลังของทุกฝ่ายในการพัฒนาการเรียนการสอนสู่คุณภาพของผู้เรียน โดยจัดกลุ่มครูที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน ที่สอนวิชา กลุ่มสาระเดียวกัน ในระดับชั้นเดียวกัน และมีความสนใจเดียวกัน โดยมีจำนวนสมาชิก สี่ถึงห้า คน ขั้นตอนที่สอง การวิเคราะห์สภาพปัญหา Analysis ค้นหาปัญหา ความต้องการร่วมกันศึกษาผลจากการวิเคราะห์ บริบทของพื้นที่โรงเรียนโชคเพชรพิทยา ต่อการจัดการศึกษาอาชีพ ขั้นตอนที่สาม การออกแบบกิจกรรมการแก้ปัญหา Learning Designation and Resolution ร่วมกันหาแนวทางในการแก้ปัญหา กำหนดรูปแบบการเชื่อมโยงหลักสูตรต่อเนื่องการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา โดยใช้รูปแบบการพัฒนาหลักสูตรเชิงบริบทได้สองวิธี ดังนี้ วิธีที่หนึ่ง จัดเวลาเรียนนอกโครงสร้างเวลาเรียนของหลักสูตรสถานศึกษา ในชั่วโมงกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง วิธีที่สอง จัดเวลาเรียนภายใต้โครงสร้างเวลาเรียนของหลักสูตรสถานศึกษา ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รายวิชาชุมนุมทางวิชาการ และกิจกรรมเลือกตามความสนใจอย่างละจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง ดำเนินการคัดเลือก จัดลำดับเนื้อหาและประสบการณ์การเรียนการสอนที่จะนำมาจัดไว้ในหลักสูตร โดยผ่านการพิจารณากลั่นกรองถึงความเหมาะสม และจำเป็นและสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตรที่กำหนดไว้ในหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา และร่วมพัฒนารายวิชาตามบริบทและชุมชน จำนวนหนึ่งหลักสูตร เก้ารายวิชา ได้แก่ หนึ่ง วิชาช่างซ่อมเครื่องยนต์ขนาดเล็ก สอง วิชาผลิตภัณฑ์เลเซอร์ สาม วิชาสกรีนเสื้อ สี่ วิชาพับเหรียญโปรยทาน ห้า วิชาการตัดเย็บ หก วิชางานประดิษฐ์ของชำร่วย เจ็ด วิชาเสริมสวยเบื้องต้น แปด วิชาตัดผมชาย เก้า วิชานวดฝ่าเท้า จัดทำหลักสูตรเชิงบริบทในรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี Model โครงสร้างเวลาเรียน กำหนดการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา นำหลักสูตรเชื่อมโยง ซี แอล ซี สู่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเชิงบริบทในรูปแบบ โฟร์ เอช plus ทรี ดี Model เสนอต่อคณะกรรมการการพิจารณาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้พิจารณาหลักสูตร และเสนอต่อสถานประกอบการ เพื่อรองรับการใช้หลักสูตรหรือรองรับหลังจบหลักสูตร โดยพิจารณาการสำรวจจากบริบทของโรงเรียนโชคเพชรพิทยา และความต้องการของแรงงาน จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ของโรงเรียนโชคเพชรพิทยา ร่วมกับสถานศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ คู่พัฒนา จับคู่กับสถานประกอบการจำนวน แปด แห่งประกอบด้วย หนึ่ง วัดมงคลรัตน์ ตำบลคอโค อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สอง วัดลำชี ตำบลคอโค อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สาม ร้านเสริมสวยสมายแห่ จังหวัดสุรินทร์ สี่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดคณาทิพย์การไฟฟ้า เจ็ดแปดเก้า จังหวัดสุรินทร์ ห้า ร้านตัดเย็บแก้วดีไซน์ จังหวัดสุรินทร์ หก ร้านเทพบริการยาง จังหวัดสุรินทร์ เจ็ด อูแอปไดนาโมสวิต จังหวัดสุรินทร์ และ แปด ร้านตัดผมชาย บาสบาร์เบิล จังหวัดสุรินทร์ ขั้นตอนที่สี่ นำแผนสู่การปฏิบัติ สังเกตการสอน แอปพลิเคชัน นำแผนที่ร่วมกันคิดไปทดลองใช้ในการเรียนการสอนตามโครงสร้างและกำหนดการสอน สมาชิกร่วมกันสังเกตการสอนและเก็บข้อมูล นำเสนอผลจากการปฏิบัติโดยกำหนดช่วงเวลาและช่องทางการนำเสนอร่วมกัน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลจากการปฏิบัติ พร้อมปรับปรุงแก้ไข นำแนวคิดไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะ โฟร์ เอช และ ทรี ดี ขั้นตอนที่ห้า สะท้อนผล Reflection ร่วมกันนำผลสรุปสุดท้ายว่าผลเป็นประการใด แบ่งปันประสบการณ์และปรับปรุงให้ดีขึ้น หากผลการปฏิบัติเป็นไปตามวัตถุประสงค์ นำนวัตกรรมสู่การเผยแพร่หรือปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น หากผลการปฏิบัติไม่เป็นตามวัตถุประสงค์ นำมาปรับปรุงและหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันใหม่ตามแนวทางดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนสะท้อนผลโดยการประเมินความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทักษะวิชาชีพระยะสั้น โรงเรียนโชคเพชรพิทยาร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ หลังจากสิ้นสุดการสอนในทุกสัปดาห์ด้วยระบบประเมินออนไลน์ สอง ครูผู้สอนร่วมกันสะท้อนจากผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนด้วยการเข้ากลุ่ม พี แอล ซี โดยการทบทวนหลังปฏิบัติงาน After Action Review เพื่อทบทวนวิธีการปฏิบัติทั้งด้านความสำเร็จและปัญหาที่เกิดขึ้น ขั้นตอนที่ หก การรายงานผลการดำเนินงาน มีการรายงานผลการพัฒนาและนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยผู้เรียนประเมินผลการจัดกิจกรรมการฝึกทักษะวิชาชีพ ประเมินความพึงพอใจในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมชุมนุมวิชาการ หลังสิ้นสุดการจัดการเรียนการสอนทุกสัปดาห์อย่างเป็นระบบผ่านช่องทางออนไลน์ มีการจัดทำวารสารการขับเคลื่อนหลักสูตรเชื่อมโยง ซี แอล ซี สู่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเชิงบริบท สรุปผลการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ สามารถเผยแพร่เป็นที่ยอมรับ มีการพัฒนาและจัดทำรายงานวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียน สาม การตรวจสอบ กำกับ ติดตาม และดูแลจากผู้เชี่ยวชาญภายนอก การตรวจสอบกำกับติดตามและดูแลจากทีมที่ปรึกษาการตรวจติดตามจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ อาจารย์ดอกเตอร์ประภาพรบุญปอด ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาให้กำลังใจในการทำงาน รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแบบกัลยาณมิตร มีการหาประสิทธิภาพของนวัตกรรม โดยใช้แบบวัดความพึงพอใจ หาค่าอำนาจจำแนกและหาค่าความเชื่อมั่นของแบบวัดความพึงพอใจของนักเรียนและครู ที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนด้วยหลักสูตรเชื่อมโยง ซี แอล ซี สี่ ขั้นตอนการปรับปรุง พัฒนา Action ดำเนินการ สาม กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาและนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง สอง การจัดทำรายงานวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียน สาม การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ
มหาวิทยาลัยบอกว่าเรามีอู่ที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอยู่แล้วก็คือเทพบริการยางนะคะ
รางวัลที่ได้รับ
ในช่วงของวิชาที่เรากำหนดไว้ในตารางตารางเรียนในวิชาและเวลาเรียนนักเรียนก็อาจจะเข้าไปในในสถานประกอบการนี้ในช่วงเวลาเรียนด้วยนะคะ
ผลการดำเนินการ ผลจากการดำเนินงานการขับเคลื่อนหลักสูตรเชื่อมโยง ซี แอล ซี พบว่าจำนวนนักเรียนที่เลือกเรียนวิชาทักษะวิชาชีพระยะสั้นมากที่สุดอันดับหนึ่งคือ วิชาตัดผมชาย คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดหนึ่งเก้า รองลงมาอันดับสอง วิชานวดฝ่าเท้า คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดศูนย์สี่ และอันดับสาม วิชาช่างซ่อมเครื่องยนต์ขนาดเล็ก คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดศูนย์เก้า
นำความรู้จากการเรียนเสริมสวยเบื้องต้น ประกอบวิชาชีพ ไปอยู่ร้านเสริมสวยสระผมไดร์ผม แล้วก็นำค่าแรงมาเป็นทุนต่อยอดในการเรียนต่อค่ะ
ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้มีโอกาสได้เรียนรู้ตามความสามารถ และความสนใจของตนเองอย่างเต็มศักยภาพ มีพื้นฐานทางทักษะอาชีพ สู่การมีงานทำ สามารถนำไปสร้างรายได้ในอนาคตได้ มีประสบการณ์ในวิชาชีพ และมีใบรับรองการฝึกวิชาชีพระยะสั้น
ค่ะ หนูชื่อแอนนะคะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ในรายวิชาที่เลือกเรียนนะคะ ก็จะเป็นงานบริการซ่อมจักรยานยนต์ค่ะ ก่อนที่หนูจะเลือกเรียนในรายวิชานี้นะคะ ก็มีความกังวลอยู่ลังเลมากเลยค่ะ ว่าเป็นผู้หญิงจะสามารถเรียนในรายวิชานี้ได้หรือไม่ แต่พอลองเรียนแล้วนะคะ เราสามารถงัดยางรถ ถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คสภาพรถได้เองค่ะ ไม่เกินความสามารถผู้หญิงเลยค่ะ
ครับผมเติ้ลนะครับนักเรียนชั้นม หก ครับส่วนผมเนี่ยเลือกเรียนรายวิชาตัดผมชายครับเพราะผมมีความรู้สึกว่าทรงผมเนี่ยมีความละเอียดอ่อนมากครับถ้าเกิดว่าเราตัดผมให้ลูกค้าแล้วลูกค้ารู้สึกไม่พอใจเราเองก็รู้สึกว่าเรานั้นมีความสามารถยังไม่เพียงพอครับเพราะผมเองก็ไปใช้บริการร้านตัดผมอยู่บ่อยๆครับผมจึงเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับถ้าเกิดว่าช่างเนี่ยตัดผมให้เราแล้วทรงผมออกมาไม่สวยหรือไม่ตรงตามที่เราต้องการเนี่ยเราก็รู้สึกไม่พอใจแน่นอนครับผมจึงเลือกเรียนรายวิชานี้ครับ เพราะผมอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับผมและนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมในอนาคตครับ
ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทุกคนมีการปรับเปลี่ยนวิธีการสอนให้เข้ากับความต้องการของผู้เรียน และทันต่อยุคสมัย
ครูร่วมจัดการเรียนการสอนเป็นผู้คู่พัฒนากับวิทยาลัยสารพัดช่างนะคะ ก่อนอื่นพวกเรามาวิเคราะห์หลักสูตรว่าทำอย่างไรจะเข้ากับความต้องการของผู้เรียน ซึ่งนักเรียนสามารถนำกระบวนการทั้งสี่อย่างมาใช้ในการเรียนการสอนได้หมดเลยนะคะ รวมถึงวิชาการตัดเย็บนะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาจัดการเรียนการสอน เข้ามาปฏิบัติจริง การใช้ Head Heart รวมถึงดีไซน์ ซึ่งจะมี โฟร์ เอช ทรี ดี เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้นักเรียนสามารถนำมาใช้ในการ
นี่คือการเย็บประกอบกระเป๋าโดยใช้ฝีเข็มธรรมดาครับ นี่
ห้องนะคะ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้นักเรียนสามารถนำมาใช้ในการเรียนการสอนทุกกระบวนการได้หมดเลยค่ะ
ขอบคุณโรงเรียนโชคเพชรพิทยามากนะคะ ที่มีหลักสูตรวิชาชีพให้กับนักเรียน แม่มีอาชีพกับการทอผ้า คุณลูกก็ได้เลือกเรียน วิชาเย็บผ้าเพื่อมา
ผู้ปกครอง นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ในการสร้างอาชีพของนักเรียน ซึ่งนะคะทางบ้านหนูเปิดร้านตัดเย็บผ้าค่ะ และหนูอยากนำพื้นฐานทางด้านการตัดเย็บผ้านั้น มาใช้กับทางร้านหนู ในการดีไซน์ออกแบบ
การจับคู่ระหว่างโรงเรียนโชคเพชรพิทยา
นะคะ ซึ่งหนูจะนำความรู้
และวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ในการนำหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นจำนวน แปด หลักสูตร มาจัดการเรียนการสอนถือเป็นการนำหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา มาสอนได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีความยืดหยุ่นและเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ตรงตามความต้องการของผู้เรียน เป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม ในการออกแบบการเรียนการสอน ผู้เรียนเกิดความตั้งใจใฝ่เรียนรู้ เกิดเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทางการศึกษา สถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง เป็นการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมเกื้อกูลกันและกัน สามารถจัดการศึกษาเพื่อตอบสนองต่อความจำเป็นความต้องการของผู้เรียนได้อย่างหลากหลาย ได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชน